สวัสดีครับทุกคนมาเจอกับทางร้านของเราอีกแล้วนะครับ ทางร้านนี้เป็นร้านขายกางเกงยีนลีวายมือสองขายเฉพาะรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นเดียวเท่านั้น เป็นกางเกงมือสองนะครับ ทุกคนมาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองตัวนี้เป็นสี blue เข้มๆนะฮะอีกหนึ่งตัวนะฮะจากทางร้านของเรานะซึ่งเป็นกางเกง big size ก็ว่าได้นะฮะขนาดตามป้ายกางเกงตัวนี้ ดับเบิลยู สามสิบแปด แอล สามสิบ ขนาดวัดจริง เอว สามสิบแปด ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ดจุดห้า ปลายขา เก้า นิ้ว Made in China ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับกางเกงตัวนี้ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจ ก็สามารถติดต่อเข้ามาขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมดูรูปภาพต่างๆ เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นรูปภาพกลางแจ้ง อยู่กับแสงธรรมชาติ ทางร้านเราก็มีไว้บริการลูกค้าสามารถแจ้งแอดมินเราได้เลยนะฮะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า กางเกงตัวนี้นะครับ สีใหม่มากเลยนะฮะลูกค้าทุกคนเนี่ยฮะสี blue เข้มๆนะครับ เข้มมากด้วยนะฮะทุกคนเนี่ยนะฮะ ให้ดูทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเป็นป้าย Red Tab R ด้วยนะครับเห็นไหมครับ ป้าย Red Tab ตรงนี้จะเป็น Red Tab Tab R นะฮะ ขนาดตามป้าย W สามสิบแปด L สามสิบ ขนาดวัดจริง L สามสิบแปด ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ดจุดห้า ปลายขา เก้า นิ้ว Made in China ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท กับสภาพกางเกงสีเข้มๆแบบนี้ผมรับประกันไว้เลยว่าลูกค้าท่านไหน ซื้อตัวนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวผมจะดูงานปลายขาให้นะครับ งานปลายขานะครับ งานปลายขาแป๊บหนึ่งครับ งานปลายขาเป็นปลายขาตัดเย็บมาครับผม ตัวนี้ ดูก้ำกึ่งผ้าเหมือนผ้าฟอกมานะฮะ แต่เป็นงานปลายขาตัดเย็บมาแต่ก็สวยเรียบร้อยดีทุกอย่างครับผมไม่มีตำหนิใดๆนะฮะก็เป็นเรื่องปกติถูกไหมครับ การตัดเย็บปลายขานี่ก็เป็นเรื่องปกติของกางเกงอยู่แล้ว ถ้าเราสั่งซื้อมา ถ้ากางเกงขายาวไปเราก็ต้องตัดเย็บเป็นเรื่องธรรมดาเห็นไหมครับลายเย็บก็เรียบร้อยสวยดีทุกอย่างปกติดูเหมือนใหม่ทุกอย่างนะฮะ กางเกงตัวนี้แทบจะไม่ผ่านการใช้งานเลยครับ ดูยังไม่ผ่านน้ำเลยนะฮะเห็นไหมครับ จะสังเกตเห็นได้ว่ายังไม่ผ่านการการการซักเลยนะฮะไม่ผ่านน้ำเลยนะฮะลูกค้าเนี่ยให้ดูด้านหน้าอีกทีนึงครับ สวยๆเข้มๆจากทางร้านของเรานะฮะงานลีวายห้าศูนย์หนึ่งครับผมจะสังเกตเห็นได้ว่าพักหลังมาจะเป็นงานกระดุมนะครับ จะเป็นกระดุมทั้งนั้นจะไม่มีงานซิปนะฮะลูกค้าจะเป็นกระดุมงานซิปจะมีครับ ก็จะอยู่ในยุควินเทจยุคเก่าๆเลยนะฮะ ถ้าช็อปไหนมีหรือว่าร้านไหนมีกางเกงตัวนั้นเป็นงานซิปเป็นรุ่นห้าศูนย์หนึ่งนะครับผมบอกเลยว่าราคาเนี่ยสูงสุดเอื้อม ราคาค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีงานซิปงานซิปนะมี แต่ว่าเป็นงานยุคเก่าๆนะมี ทุกวันนี้ออกมายุคใหม่ๆห้าศูนย์หนึ่งนี้เป็นกระดุมหมดครับไม่มีงานซิป ถ้าร้านไหนมีก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ แต่อาจจะมีครับตามช็อปที่ขายพวกงานวินเทจเก่าๆนะมีลูกค้าท่านไหนต้องการก็ลองไปเดินดูนะครับ แถวจตุจักรตึกแดงอะไรอย่างนี้ก็น่าจะพอมีอยู่ครับ อันนี้ช่วยเชียร์นะครับ อาชีพเดียวกันครับผม แฟร์นะครับ ก็ลองเดินดูได้ แต่ผมรับประกันว่าราคาน่าจะสุดเอื้อมครับผมน่าจะสูงสุดเอื้อม ครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้สี blue ยีนเข้มเข้ม made in China จากทางร้านของเราราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า กับทางแอดมินเราได้เลยขอบคุณที่ไว้วางใจครับ ขอบคุณครับ